คนวันพุธต้องหยุดฟังคลิปนี้ค่ะ เรามาขอเชื่อมโยงผ่านไพ่ขอพลังงานครูบาอาจารย์เทพเทวดาของคนวันพุธนะคะ มีอะไรจะบอกคนวันพุธ มีอะไรจะแนะนำคนวันพุธในช่วง 7 วันนี้ไหมคะ ไพ่ใบที่ 1 ค่ะ ไพ่เทพธิดาแมงป่อง ไพ่ถึงบอกถึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดอะไรหลายอย่าง อาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แล้วก็ระแวงอะไรอยู่หรือเปล่า ปล่อยวางนะ อย่าไปใส่ใจ อย่าไปคิดมาก คนวันพุธช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคอยช่วยเหลือคอยปกปักรักษาคุ้มครอง และรักคุณนะคะ แล้วก็เหมือนคุณขอพรอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ช่วงนี้ก็ควรทำหรือควรปฏิบัติเยอะๆหน่อยนะคะ ในช่วง 7 วันนี้ เพราะว่าเหมือนถ้าคุณปรารถนาอะไร คุณก็ต้องแลกด้วยการปฏิบัติ แลกด้วยการบำเพ็ญ หรือแลกด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ หรือรักษาศีลค่ะ และสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ สิ่งของคุณให้คุณได้อยู่แล้วค่ะ นะคะมาดูวันนี้เด่นมา ไพ่พระอรุณเทพบุตรค่ะ ช่วงนี้คนวันพุธ